ภาพทั้งหมดสร้างขึ้นจาก เอ ไอ ใช้เป็นการประกอบเล่าเรื่องเพียงเท่านั้นนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมิรินเรื่องเล่ามหัศจรรย์ วันนี้มากับนิยายดวงตัวเลขท้ายบัตรประชาชน เลขที่ แปดสิบหกถึงเก้าสิบ เรื่องราวจะเป็นยังไงไปติดตามรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ เลขสองตัวท้ายบัตรประชาชนเลขที่ แปดสิบหก พลังที่มาพร้อมความผันผวน บางครั้งชีวิตก็เหมือนคลื่นลมแรงที่มีพลัง มีโอกาสแต่ก็ผันผวน จนยากจะควบคุม เลข แปดสิบหก กำลังบอกกับคุณว่า พลังที่ได้มาต้องรู้จักใช้ มิฉะนั้นจะถูกพัดพาไปกับมัน เรื่องราวพลังลมเหนือชะตา กวินชายหนุ่มวัย สามสิบ ปี เติบโตมาแบบนักสู้ ชีวิตเต็มไปด้วยการแข่งขัน เขาเก่งทั้งเรื่องการเรียนกีฬาและการเจรจาต่อรอง แต่ก็มีศัตรูอยู่รอบด้านเสมอ เหมือนแรงดึงดูดให้เจอคนคอยท้าทาย ในวันหนึ่ง เขาฝันว่าตัวเองเป็นแม่ทัพเรือในยุคอดีต คอยบังคับกองเรือผ่าคลื่นลมไปสู่ชัยชนะ แต่บางครั้งคลื่นแรงเกินไป จนพาเรือพัง จนคนที่เขารักต้องจากไป ความทรงจำในฝัน เหมือนตอกย้ำว่าเลข แปดสิบหก ไม่ได้มาแค่พลัง แต่ยังเป็นบทเรียนเรื่องการควบคุม ลักษณะของผู้มีเลข แปดสิบหก มักมีพลังมากทางด้านการทำงานความคิดและการตัดสินใจ ชอบเสี่ยงชอบลุย ไม่กลัวอุปสรรค มีแรงดึงดูดผู้คน แต่ก็มักมีศัตรูคู่แข่ง ควบคู่เสมอ ดวงชะตาขึ้นลงเร็ว ต้องรู้จักรักษาสมดุล ถ้าใช้พลังเกินพอดี ชีวิตอาจเสียมากกว่าที่ได้ วิธีเสริมดวงเลข แปดสิบหก สายมูที่ควรลอง สถานที่มู วัด หรือศาลเจ้าที่อยู่ริมน้ำริมทะเล เพื่อให้ใจสงบ สถานที่สูงเช่น ภูเขา จุดชมวิว เพื่อปลดปล่อยพลังเกินล้น เครื่องราง เหรียญพระพุทธรูปเกี่ยวกับการปกป้องเช่น หลวงพ่อโสธร ตะกรุดคุ้มครองภัย เครื่องรางเกี่ยวกับน้ำ และลม สีมงคล น้ำเงิน ฟ้า ขาวเงิน เลขเสริม ห้าเจ็ดหนึ่ง ช่วยเสริมด้านสมาธิ เสริมการตัดสินใจให้มั่นคง บทสรุปของเลข แปดสิบหก คุณเกิดมาเพื่อพิสูจน์พลังในตัวเอง แต่พลังที่แท้จริงไม่ใช่การเอาชนะใคร หากคือการชนะใจตัวเองและควบคุมคลื่นลมชีวิตให้ได้ เดี๋ยวเราไปต่อกับเลข แปดสิบเจ็ด ในคลิปถัดไปได้เลยนะคะ เลขสองตัวท้ายบัตรประชาชนเลขที่ แปดสิบเจ็ด แรงขับเคลื่อนของผู้เปลี่ยนแปลง บางคนเกิดมาเพื่อเดินตามเส้นทางเดิมๆ แต่บางคนเกิดมาเพื่อเปลี่ยนเกมเปลี่ยนโลก เลข แปดสิบเจ็ด บอกคุณว่า คุณคือแรงผลักที่สร้างการเปลี่ยนแปลง เรื่องเล่า นักปฏิวัติในเงามืด รัญญา หญิงสาววัย ยี่สิบเก้า ปี เต็มไปด้วยความคิดใหม่ๆ เธอมักตั้งคำถามกับกฎเกณฑ์เดิมๆ ไม่ว่าจะเป็นการทำงานหรือความรัก แม้จะถูกรอบข้างมองว่าแปลก แต่เธอก็ยืนหยัด ในคืนหนึ่ง เธอฝันว่าตัวเองเป็นนักปฏิวัติในยุคอดีต ต้องลุกขึ้นสู้กับผู้ปกครองที่กดขี่ แม้รู้ว่าชีวิตไม่ปลอดภัย ความทรงจำนั้นสอดคล้องกับชีวิตในปัจจุบัน ที่เธอไม่ยอมเดินตามใครง่ายๆ ลักษณะของผู้มีเลข แปดสิบเจ็ด เป็นนักคิดนักเปลี่ยนแปลง มีพลังในการขับเคลื่อนสิ่งใหม่ๆ ชอบความท้าทาย ไม่ทนต่อความอยุติธรรม มีเสน่ห์ดึงดูดผู้คน แต่ก็มักมีศัตรูเป็นเงาตามตัว เส้นทางชีวิตมักเจอทางหักเหตลอด ถ้าใช้พลังด้านบวก จะเป็นแรงบันดาลใจให้คนอื่น วิธีเสริมดวงเลข แปดสิบเจ็ด สายมูที่ควรลอง สถานที่มู วัดที่มีประวัติการกอบกู้หรือปกป้องบ้านเมือง เช่น วัดพระศรีสรรเพชญ ศาลเจ้านักรบ หรือนักบุญที่ยืนหยัดเพื่อผู้อื่น เครื่องราง ดาบ ยันนักรบ สัญลักษณ์แห่งความกล้า พระพิฆเนศ หนุนพลังการเปลี่ยนแปลงและความสำเร็จ สีมงคล แดง ม่วงเข้ม เทาเงิน เลขเสริม หนึ่งห้าเก้า หนุนพลังผู้นำ ความกล้า และการเปลี่ยน สิ่งที่ยากให้เป็นไปได้ บทสรุปของเลข แปดสิบเจ็ด คุณไม่ได้เกิดมาเพื่อเดินตามเส้นทางของใคร แต่เกิดมาเพื่อสร้างทางเดินใหม่ให้กับตัวเอง และอาจเป็นแสงสว่างนำผู้อื่นในวันที่โลกยังมืดมน จบแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกับเลข แปดสิบแปด ในคลิปถัดไปได้เลยค่ะ เลขสองตัวท้ายบัตรประชาชนเลขที่ แปดสิบแปด พลังคู่แห่งโชคและบ่วงกรรม เลขซ้ำไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เลข แปดสิบแปด กำลังบอกคุณว่า คุณมีพลังพิเศษ แบบทวีคูณ แต่โชคก็อาจมาพร้อมเงื่อนไขของกรรมเก่าเสมอ เรื่องเล่า นักเสี่ยงโชคในวังวน นบ หนุ่มวัย สามสิบสี่ ปี ชอบความท้าทายใช้ชีวิตเหมือนกำลังเล่นเกม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานการเงินหรือความรัก เขาเชื่อมั่นในดวงและสัญชาตญาณตัวเองเสมอ ในคืนหนึ่ง เขาฝันว่าตัวเองเป็นพ่อค้าใหญ่ในเส้นทางสายใหม่ ร่ำรวยมหาศาล แต่ก็มีศัตรูมากมาย เพราะความทะเยอทะยานที่ไม่มีสิ้นสุด ทุกสิ่งที่เขามีล้วนต้องแลกมาด้วยความเสี่ยง และการตัดสินใจครั้งใหญ่ ลักษณะของผู้มีเลข แปดสิบแปด มีพลังดึงดูดด้านการเงินการทอง โชคลาภโอกาส เป็นนักเสี่ยงโชค โดยธรรมชาติ ชอบลองของใหม่ ถ้าใช้พลังผิดด้าน จะเจอหนี้สิน วงจรซ้ำเดิม และคนไม่จริงใจ เสน่ห์แรง แต่ความรักมักไม่ค่อยมั่นคง วิธีเสริมดวงเลข แปดสิบแปด มูเสริมพลังสถานที่มู ศาลเจ้าแม่กวนอิมหรือพระพิฆเนศด้านการเงินและความสำเร็จ สถานที่ที่เกี่ยวข้องกับพ่อค้าพาณิชย์ หรือเสี่ยงโชค เช่นศาลเจ้าพ่อเสือ หรือเครื่องรางเหรียญนำโชค กังหัน แชกงหมิง พระกิ่งเสริมโชคลาภและความมั่นคง สีมงคล ทอง เขียวหยก น้ำเงินเข้ม เลขเสริม หกเก้าสาม หนุนความมั่นคงด้านการเงินและเพิ่มเสน่ห์เมตตา บทสรุปของเลข แปดสิบแปด คุณคือผู้ดึงดูดทั้งโชค และบททดสอบ ถ้ารู้จักใช้พลังที่มีอย่างมีสติ เลข แปดสิบแปด จะพาคุณไปสู่ความมั่งคั่ง แต่ถ้าเผลอในความโลภ เลขนี้ก็จะเป็นวังวนไม่รู้จบ จบแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกันกับเลข แปดสิบเก้า ในคลิปถัดไปได้เลยค่ะ เลขสองตัวท้ายบัตรประชาชนเลขที่ แปดสิบเก้า พลังพลิกผัน โชคชะตาเปลี่ยนเร็ว เลข แปดสิบเก้า ไม่ได้มาเล่นๆ มันคือเลขแห่งการเปลี่ยนแปลงอย่างฉับพลัน วันนี้อยู่สูง พรุ่งนี้อาจต้องเริ่มต้นใหม่ แต่ทุกการพลิกผันมีเหตุผลที่ซ่อนอยู่เสมอ เรื่องเล่า เจ้าชะตาผู้มากับพายุ แพรไหม หญิงสาววัย ยี่สิบเก้า ปี มีชีวิตที่ไม่เคยราบรื่น ได้งานใหญ่ก็ดันมีเหตุให้ต้องลาออก เจอรักหวานซึ้ง แต่ไม่นานก็กลายเป็นบทเรียนขมขื่น และคืนหนึ่งเธอฝันว่าเคยเป็นหมอดูเล่ร่อนในอดีต ผู้บอกโชคชะตาผู้คน แต่ไม่อาจบอกอนาคตของตนเองได้ ทุกครั้งที่พูดคำทำนาย ชีวิตเธอจะต้องเจอกับการสูญเสียบางอย่างเสมอ ลักษณะของผู้มีเลข แปดสิบเก้า เป็นคนที่ชีวิตเปลี่ยนแปลงรวดเร็ว พลิกจากร้ายเป็นดี หรือดีเป็นร้ายเสมอ มีสัญชาตญาณแรง และมักดึงดูดเรื่องเหนือธรรมชาติ เหมือนถูกกำหนดให้ได้เจอ สิ่งไม่คาดฝันตลอดเวลา ความรักมักแบบไม่คาดฝัน แล้วก็จากไปแบบไม่ทันตั้งตัว ถ้าเรียนรู้ที่จะปล่อยวาง จะกลายเป็นผู้มีภูมิคุ้มกันสูงในชีวิต วิธีเสริมดวงเลข แปดสิบเก้า มูแก้แรงพลิกผัน สถานที่มู วัดที่มีพระประธาน นาคปก คุ้มครองจากภัย ไม่คาดคิด ศาลเจ้าพ่อ หลักเมืองหรือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ประจำจังหวัด เครื่องรางตะกรุดกันภัย พระราหูแก้เคราะห์พลังพลิก สีมงคล ม่วง น้ำเงิน ขาวเงิน เลขเสริม ห้าหกเก้า หนุนความมั่นคงการเงินและโชคดี บทสรุปของเลข แปดสิบเก้า ชีวิตคุณคือการเดินทางที่ไม่ตรงเส้น แต่ทุกการพลิกผันจะพาคุณไปสู่เส้นทางใหม่ที่ใช่กว่าเดิม อย่ากลัวความเปลี่ยนแปลง เพราะเลขนี้เกิดมาเพื่อรีสตาร์ทอยู่แล้ว จบแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกับคลิปถัดไป เลขท้ายบัตรเลขที่ เก้าสิบ เรื่องราวเป็นไง ไปติดตามรับชมในคลิปถัดไปได้เลยค่ะ เลขสองตัวท้ายบัตรประชาชนเลขที่ เก้าสิบ กรรมเก่าด้านความรักแปรเปลี่ยนพลังใจ เลข เก้าสิบ ไม่ใช่เลขธรรมดา มันคือรหัสของคนที่เคยมีรักใหญ่ รักแรง รักแล้วเจ็บ และชีวิตนี้ถูกส่งมาเพื่อเรียนรู้ว่าความรักแท้คือการปล่อยวาง เรื่องเล่าบทเรียนรักจากอดีตชาติ คเชนชายหนุ่มวัย สามสิบ ปี เต็มไปด้วยเสน่ห์ที่ใครๆก็มอง แต่ความรักของเขาไม่เคยยืนยาว คนรักมักจากไปอย่างกระทันหัน หรือกลายเป็นรักที่ไม่สมหวัง ในคืนหนึ่ง เขาฝันว่าตนเองเป็นแม่ทัพโบราณ มีคู่รักเป็นเจ้าหญิงจากอีกเมืองหนึ่ง ทั้งคู่รักกันสุดหัวใจ แต่ต้องแยกจากกัน เพราะหน้าที่และสงคราม ตั้งแต่นั้นวิญญาณจึงผูกพันกับรักที่พลัดพรากมาหลายภพชาติ ลักษณะของเลข เก้าสิบ มีเสน่ห์แรง แต่ความรักมักเต็มไปด้วยอุปสรรค ดึงดูดความสัมพันธ์ที่เข้มข้น แต่ไม่ยืนยาว เหมือนมีกรรม มากกว่าที่ทำให้รักต้องเจอการจากลา มักมีเซนส์พิเศษ หรือฝันอดีตชาติชัดเจน ถ้าผ่านบทเรียนรักได้ จะกลายเป็นผู้เข้าใจความรักอย่างดี และเป็นความรักที่ซึ้งที่สุด วิธีเสริมดวงเลข เก้าสิบ หมู่แก้กรรม วัดพระแก้วมรกต ขอพร เรื่องใจให้มั่นคง ศาลเจ้าแม่กวนอิม หรือเจ้าแม่ทับทิม สายความรักและความเมตตา เครื่องราง แหวนคู่ จี้รูปหัวใจที่ผ่านการปลุกเสก พระแม่กวนอิมปางประทานพร สีมงคลแดงวาย ชมพู ขาวทอง เลขเสริม สองหกเก้า เสริมเสน่ห์ ความอ่อนโยน และความรักที่มั่นคง บทสรุปของเลข เก้าสิบ นะคะ ความรักของคุณไม่ใช่เรื่องเล็กๆ แต่คือบทเรียนที่สืบเนื่องจากอดีตชาติ เมื่อใดที่คุณเรียนรู้ว่า รักแท้คือการให้ โดยไม่หวังผล เมื่อนั้นคุณจะหลุดพ้นจากบ่วงกรรมเดิม และได้พบรักที่แท้จริง จบแล้วนะคะสำหรับเลขที่ แปดสิบหกถึงเก้าสิบ ก็จะเหลืออีกไม่เท่าไหร่แล้วนะคะ ก็จะจบซีรีส์เรื่องนี้เนาะ ยังไงก็มิลินฝากกดติดตาม กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง แจ้งเตือนเอาไว้นะคะ ชอบไม่ชอบ ยังไงหรืออยากให้ทำเรื่องไหน คอมเมนต์บอกมิลินได้นะคะ แล้วเรามาพบกันอีกทีในคลิปถัด ไม่ใช่สิ อีกทีในคลิปหน้านะคะ ยังไงก็ฝากด้วยนะคะกับช่องมิลินเรื่องเล่ามหัศจรรย์แล้วพบกันค่ะ